ชิง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงในครั้งนี้นะคะ เราอยู่ด้วยกันในเกม The Schoolboy Prison Escape นั่นเองค่ะ วู้ฮู้ คือจะบอกว่าซีรีส์การหลบหนีนี่ก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าสนุกมากเลยนะคะทุกคน แต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาหนีไม่ใช่พ่อ ไม่ใช่แม่ ไม่ใช่ครู แต่เป็นคุณตำรวจนั่นเองค่ะ ไม่รู้ว่าครั้งนี้เนี่ยเราทำอะไรผิดมานะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เป็นไง มีความสุขไหม
Five ruble
ฉันบอกเลยนะว่าแกเนี่ยทำ ผิดอย่างมหันต์เลย
I'm telling you, I didn't steal anything.
เพราะว่าแกขโมยหมากฝรั่ง
I was set up.
มา แต่หนูบอกคุณแล้วนี่
Tell this to your parents.
หนูไม่ ได้ทำอ่ะหนูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอ่ะ
They are already on their way here. In the meantime,
ฉันจะโทรไปหาพ่อแม่แก เพราะฉะนั้นแกต้องอยู่ในนี้เข้าใจไหม
Oh no, not that.
ไม่นะ ถ้า คุณตำรวจโทรหาแม่ของฉัน
I need to look around.
เนี่ย
Maybe I'll find something useful.
จะต้องโดนจับขังที่บ้านแบบเป็นเดือนๆแน่เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบหาทางออกก่อนนะทุกคน อ๋อ ตรงนี้หลบได้ด้วยแฮะ โอเค ไม่เป็นไร โอ้ มีไขควงหนึ่งอัน อ๋อ แล้วไขควงมาไขตรงนี้ ด้วยความยากลำบาก จริงๆ
Need to check the C C T V cameras.
เฮ้ย คุณตำรวจเขาจะไปเช็ค ซี ซี ที วี Camera มันจะเห็นเราไหมเนี่ย ไปต่อดีกว่าโอเค
Great.
เรียบร้อย เราทำสำเร็จแล้วทุกคน ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะออกไปจากห้องนี้ได้แล้วนะ ตำรวจนั่นคงไม่อยู่แถวนี้หรอกมั้ง ว่าแต่ห้องนี้มันเชื่อมกับอะไรเนี่ย ฮึบ อ๋อ เปิดออกได้ ว้าว ห้องนี้รู้สึกว่าจะเคยขังนักโทษอุกฉกรรจ์มาก่อนนะ
Suspiciously quiet.
เฮ้ย เฮ้ย
I'll go check on the prisoner.
คุณตำรวจเขาจะมาเช็คห้องขังผม คุณจะมาเช็คห้องขังเรา ผมอยู่ดีครับ คุณตำรวจไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ อืม อยู่ดีใช่ไหมแกน่ะ
Don't even try to escape.
อย่าออกไปไหนนะ
It's useless.
ครับ ผมไม่ออกไปไหนแน่นอนฮะ ไม่ต้องห่วงเลยครับ นี่กระดาษอะไรเนี่ย อันนี้เนี่ยเขามีกระดาษเตือนเราไว้ด้วยนะ เขาบอกว่า จำไว้นะหนุ่มน้อย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ อย่าทำอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยมองเห็นและทำให้เขาสนใจเรา ถ้าผู้คุมมาตรวจเนี่ยก็ต้องอยู่ในห้องขังเขาไว้ และหากถูกจับได้ก็รีบวิ่งหนีแล้วก็ซ่อนตัวให้เร็วที่สุด โอเค ผมเข้าใจแล้วฮะ ถ้าอย่างนั้นผมจะไปต่อเลยละกัน ผู้คุมบ้านนั่นอย่ามาห้องขังนะ ตายเหอะ เราจะรอดไหมเนี่ย โอเค เราหนีออกมาได้แล้ว โอ้โห ประตูมีรหัส บ้าเอ้ย
I need to go to the toilet.
อุ๊ยอุ๊ยคุณตำรวจไปห้องน้ำ มันจะเห็นผมไหมอะ เออ แอบในตู้ได้ สุดยอด ตู้นี้ทำอะไรได้ไหมนะ เปิดดูสิ อุ๊ย มีประแจ ว้าว เอาไปฟาดหัวตำรวจได้ปะ แล้วก็หนีออกไปเลยอย่างงี้ อุ้ย เช็ค ซี ซี ที วี ด้วย ไอ้บ้า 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 เข้าตู้ก่อน นี่ เช็ค ซี ซี ที วี หรอ ไม่เจอเราหรอก บอกเลย ไม่รู้นะ อุ้ย นั่นไงมันมาแล้ว มันไปเช็ค ซี ซี ที วี โอ้ย ตู้นี้ก็อึดอัดชะมัด
I'll go check on the prisoner.
<gasps> มันไปเช็คที่คุก ว้าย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  เออ ตำรวจมันเห็น เราไม่อยู่ในคุก แต่ตำรวจมันหาเราอยู่ งานเข้าแล้ว มันรู้แล้วล่ะ ว่าเราออกมา ให้ตายเหอะ ทำไงดีล่ะเนี่ย ใครจะไปทันน่ะ โอ้โห มันเดินแบบวนเลยอะ ดูดิ ไม่หรอก เดี๋ยวมันก็เลิก เดี๋ยว อย่าเดินมาทางนี้นะ อ่า โอเค ไปแล้วมั้ง โอเค ไปแล้ว เดินไปทางนั้น ถ้าอย่างนั้น เราต้องมาทางไหนแล้วเนี่ย เข้าห้องไปแล้วมั้ง โอเค เราลองเข้าห้องนี้ดู สวัสดีจ้า เอ้า เฮ้ย นาย นายไปโดนอะไรมา ฉันเหรอ ฉันโดนข้อหาขโมยขนมเด็กนะนี่ไงเห็นไหม ฉันเอาเข้ามาในคุกด้วย นายล่ะโดนข้อหาอะไร ตำรวจบอกว่าฉันขโมยหมากฝรั่งอ่ะ จริงๆแล้วฉันไม่ได้ขโมยซะหน่อย เอาอย่างเงี้ยแหละนะ คนทำผิดมันไม่ค่อยกล้ายอมรับหรอก ยอมรับบ้าแล้วฉันไม่ได้ทำเว้ย เอ อันนี้เราจะทำอะไรได้มั่งไหมนะกับประแจ โอ้โห แล้วคือของในนี้ก็คือหายากจัด มา รู้สึกว่าห้องนี้จะเป็นห้องพยาบาลนะ มีอะไรอยู่ในนี้ไหมเนี่ย โอ้ เปิดได้ด้วย ดิฉันเปิดได้ทุกอันเลยอะ เฮ้ย ถ่าน เก็บมาก่อนละกัน ไม่รู้แหละมันต้องใช้อะไรบ้าง รู้แต่ว่าเก็บมาก่อน โอ้ มีเปลือกกล้วยใช้แล้วด้วย ต้องเก็บไหมเนี่ย อ๋อ อันนี้มีคนทิ้งโน้ตไว้บอกว่า ถ้าคุณกำลังอ่านข้อความนี้ แสดงว่ามีคนกำลังหนีออกมาแล้ว มีทางลัดใต้ดินในห้องขังหมายเลขสอง สามารถคลานเข้าไปได้ แต่ต้องระวังให้มาก มีบางอย่างน่ากลัวอยู่ข้างล่าง ฮะ ห้องลัดใต้ดินที่ห้องหมายเลขสอง แล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ อุ๊ย มีถ่านอีกอันนึง ถ่านนี้เก็บไว้ทำอะไรวะเนี่ย ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า แบตเตอรี่เอาไว้ใส่ใน flashlight โอเค พอจะเข้าใจอยู่แล้วมั้ง อันนี้อะไรอะ ว้าย โอ้โห ตำรวจนะ ตำรวจ ปะโถเอ้ย โดนจับเลยอะ รู้สึกว่าเราจะมีทั้งหมดสามชีวิตนะทุกคน ฉันคิดว่าเราน่าจะยังหนีได้อยู่ เพราะว่าของไม่ได้หายไปไหน ผมยังอยู่ครับคุณตำรวจ ผมยังอยู่ฮะ ทำยังไงดีล่ะเนี่ย ให้มาเข้าห้องไปก่อนละกัน ห้องนั้นฉันคิดว่ามันไม่น่าไปแล้วมั้ง คือตำรวจมันไม่พูดอะไรเลย แล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ ใช่ปะล่ะ เราจะรู้แค่ว่าเราจะต้องวิ่งไปอย่างเดียว นี่ ตรงนี้เรายังไม่ได้มาเลยทุกคน เรามาได้ อันนี้มีอะไรจ๊ะ โอ๊ย ห้องน้ำเหรอ เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย คุณตำรวจมาห้องน้ำ มันจะเห็นผมไหมเนี่ย เออ คุณตำรวจจะมาห้องน้ำ พี่ป้าเอ้ย ทุกคน อย่าส่งเสียงดัง ใจเย็นๆ ว้าย โอ้โห เห็นได้ไงอะ โอ้โห ยากนะเนี่ย อะไร มองอะไร แกยังอยู่ดีนะ อย่าคิดหลบหนีไปอีกอะ ผมจะหนีออกไปให้ได้ ไม่ ไม่สนใจอะ ไม่ว่ายังไงก็ตามเราจะต้องหนีออกไปแค่นั้นแหละ ตำรวจจะไปเข้าห้องน้ำ เราไปดูได้ไหมอะว่าห้องตำรวจมีอะไรอะ มันล็อกไหมวะ เราไปใช้ ซี ซี ที วี Camera ไม่ได้อยู่แถวนี้หรอมั้ง อุ๊ย การ์ดอะไรเนี่ย อุ๊ย ประตูลงรถ ใช้ได้ปะ แต่ขอดูห้องน้ำหน่อยละกัน รู้สึกว่าในห้องน้ำมันอาจจะมีของก็ได้นะ หรือว่าเราจะต้องใช้ นั่นไงที่อะไรเนี่ย เราต้องเก็บนี้ งั้นทิ้งถ่านก่อน อ่ะ เราเก็บอันนี้มาแทน โอเค ว้าว ไปใส่อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ของเยอะไปหมด รู้สึกว่ามันมีวิธีทางแบบหลบหนีเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน หลบเข้าตู้ก่อน ตอนนี้ตำรวจกำลังเช็คเราอยู่ทุกคน อุ๊ย อะไรเนี่ย รูปใครก็ไม่รู้ เฮ้ย มันไล่เปิดตู้หาจริงนะเนี่ย ได้ยินเสียงมันแบบเปิดไปทั่วเลยอะตอนเนี้ย อุ๊ย ตื่นเต้นอะ <laughs> ออกละ ว้ายว้ายตายแล้ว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  อืม
I will find you.
ไม่แกไม่เห็นฉันหรอก ฮ่า เข้าตู้ดัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตรวจไปเรื่อยแล้วว่าล่าสุดเนี่ย ฉันไม่ยอมหรอกนะฉันจะไม่ยอมให้แกจับฉันง่ายๆหรอกอย่าเข้ามานะ โอ้ทำไงดี ว้าย ฉันเอาอีกแล้วอ่ะตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
I see you. Ah, there you are. I will find you.
ไฟอยู่อะไรไม่เห็นค่ะ ไวขนาดนี้จูเก่งขนาดนี้จะเอาอะไรไปเห็นคะ ฝันเถอะ มันไปละ ว้ายโอ้โห ตายเลยครับ
A few moments later.
ครับผมทุกคนแล้วก็กลับมาอีกครั้ง หนึ่งแล้วนะคะ
I need to look around.
อย่างที่เรา รู้กันว่าตอน
Maybe I'll find something useful.
แรกเนี่ยเราจะต้องหยิบไขควงมาก่อนนะคะเพื่อที่จะเอามาไขเป็นเอ่อไอตัวน็อตตัวนี้เลย
Now I can unscrew the screws on the ventilation grill.
หนียาก หนีเย็นจริงๆเลยอ่ะไอตำรวจป้านั่นทำไมมันถึงได้โหดขนาดนั้นกันนะฉันจะไม่ยอมให้มันจับได้เด็ดขาดเอ๊ะ
Great.
Quiet.
มันกำลังจะมาเช็ค
I'll go check on the prisoner.
ที่กรงขัง ฉันต้องอยู่ก่อนแหละไม่อย่างนั้นมันเดินหาพลานไปหมดเลยอ่ะมันเดินหาทั่วเลยรอบสองแล้วนะแกน่ะอย่าให้มีครั้งที่สามอีกนะ
About saving yourself.
ครับ
You'll have to
ผมไม่มีครั้งที่สองครั้งที่สามหรอกครับเพราะว่า แกจะจับฉันไม่ได้แล้วค่ะ โอเค มันเข้าห้องไปแล้วเราไปดีกว่า อืมรอบนี้เล่นแบบพลิ้วๆหลังจากที่เราเล่นมาประมาณ สี่ห้ารอบแล้วนะคะก็คือไม่ผ่านสักทีจนตอนนี้เรารู้แล้วว่าควรจะต้องทำยังไงจริงๆเกมนี้มีวิธีทางออกที่แบบเยอะมากนะคะทุกคน นี่เลย กล้วยได้กล้วยมาอะ ฮะ
It is easy to slip on the banana skin can use.
คนเปิดนะอุ้ยมันมาห้องน้ำมาห้องน้ำโอเค วางไว้ตรงนี้แล้วกันให้มันลื่นหัวแตกไปเลยนี่ดูห้องนี้ก่อน สวัสดีไอ้หนูแกหนีออกเหมือนฉันไม่ได้หรอกนะแต่ตอนนี้ฉันต้องหาของก่อนไม่มีเวลามาคุยกับแกหรอกเสียงก็ดังอุ๊ยรอบนี้ไม่มีของว่ะ เออเอออะไรอะไร เอออร่อยก็กินไปคนเดียวเนาะโอเคถ้าอย่างนั้นเรามาเช็คห้องมันก่อนดีกว่า นี่เลยห้องนี้เลยมีของอะไรไหมนะ โอ้ยเป็นหัวชะมัดหยิบไม่ได้หยิบอะไรไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวนี่ อ่าหุยถ่าน ไอ้ถ่านเนี่ยเราได้มานะแต่เราไม่รู้ว่าเราต้องไปใส่อะไรอะ่ะเพราะว่าใส่ไอ้เขาเห็นเขาบอกว่ามันจะต้องใส่เป็นกระบอกไฟฉายแล้วกระบอกไฟฉายอยู่ไหนเนี่ยสองอันเลย
Check the suspect.
เฮ้ยเฮ้ย
Has he decided to do something?
เฮ้ย มันมาเช็คเราอีกแล้วมันมาเช็คเราอีกแล้วไม่สนไม่สนตอนนี้เราจะต้อง อุ้ย อ๋อนี่ไง พอมันลื่นเนี่ยเราจะได้การ์ดก็ว่าอยู่ว่าตอนแรกอะเราได้การ์ดมาได้ยังไงอยู่ดีการ์ดตกเฉยเลย อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคมันยังมองอยู่อย่าเดินมานะไอ้ตำรวจ อย่านะ มันเดินมาว่ะ ไปก่อนดีกว่า โอ้ยเล่นยากเล่นเย็น จุกไปจุกมาตอนนี้อะตำรวจอะมันรู้ว่าเราแบบไม่ได้อยู่ในห้องขังนะคะการ์ดต้องใช้ตรงนี้ เอาได้แล้ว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 มันจะมาไหมเนี่ยหลบก่อนดีกว่าแอบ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 อืมแอบแล้ว เท่ากับว่าประตูตรงนั้นเนี่ยมันก็สามารถเปิดออกได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปจากประตูตรงนั้นกัน อุ้ย มันเดินเข้าห้องมาด้วยอ่ะ เข้ามาไหม ไปแล้ว เอ๊ะ สวย เราไปต่อดีกว่า มันเข้าไปอีกห้องนึงนะคะทุกคน รู้สึกจะห้องนี้นี่แหละ มันจะเห็นเราไหม ว้าย มันออกมาแล้ว มันออกมาแล้ว ก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้อะเนาะ นี่ประแจอยู่นี่ ก่อนหน้านี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าแบบการ์ดมันเอาไปใช้ตรงไหนอะ เราเห็นตรงนี้มันใส่ได้ไง เราก็ลืมดูไปเลย นี่ แล้วก็ประแจนะคะ เราจะเอามาไขตรงนี้นี่ กล่องพยาบาล เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเรามาดูดูตรงนี้แต่เราคิดว่ามันไม่มีอะไรไง แต่จริงๆแล้วมันมีนะคะ ว้า
It's possible to open the door to the guard room.
ยว้าย ตายแล้วตายแล้วช่วยด้วย ตายแล้วช่วยด้วย โอ้ เกมนี้ไอ้ตำรวจมันฉลาดไง ฉันก็เข้าใจแล้วว่ามันฉลาดอะ แต่รอบนี้ฉันจะไม่ยอม ฉันจะไม่เล่นใหม่อีกรอบแน่นอน ไปครับทุกคน เราได้การ์ดมาอีกใบหนึ่งแล้วนะคะ โอเค ใช้การ์ดกับตรงนี้ โอเค ฉันเข้ามาได้แล้ว สุดยอด สุดยอด แล้วต้องโยก ต้องโยก อึ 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 โอ้ย มันจะเห็นฉันไหมเนี่ย อันนี้ต้องไขก่อนเพื่อที่จะหาทางหลบหนีได้นะคะทุกคน ไม่ไขไม่ได้ สวย สีเขียวปิด ดูตู้สิ รอบนี้บอกเลยนะว่า โคตรเป๊ะ ไปแล้วจ้า ตอนนี้ระบบระบบสีเขียวทุกอย่างของเราเนี่ยทำการปิดหมดแล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราน่าจะออกไปจากประตูนั้นได้ แล้วก็ไอ้ห้องขังเนี่ยน่าจะเข้าได้หมดแล้วแหละ
It's time to check the suspect.
เฮ้ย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 จะเช็คอะไร จะเช็คอะไร อุ้ย อืม จะไปไหนฮะ คุณจะทำอะไรผมฮะ เอาวาวก่อน โอ้ย มันก็เดินอยู่แถวนี้นี่แหละ ป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมา ไม่จบไม่สิ้นสักที ชีวิตผมจะรอดออกจากคุกนรกนี้ได้ไหมเนี่ย แล้วคุกนี่คือไม่มีขังใครเลยนะ ขังอย่างเดียวคือ เด็ก เด็กขโมยหนม เอ๊ ทางสะดวก เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ เราต้องใส่ตรงนี้ ใส่สิ อุ้ย ใส่ยากใส่เย็น แล้วก็หมุนด้วยอะ โอเค เรียบร้อย ว้าย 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 กลับไปเข้าตู้ ฉันต้องกลับไปเข้าตู้ กลับไปเข้าตู้ก่อน ตู้ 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 หรือหลบ หรือหลบอะไรก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ไม่ตามแล้วอะ ดูแค่นี้ก็ได้เหรอ ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตไปที่โรงจอดรถนะคะคุณตำรวจ ฮะ เอ้า
The password must be somewhere nearby.
เฮ้ย เฮ้ย เราออกมาที่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เราออกมาข้างนอกแล้วทุกคน แต่ยังไม่ได้ออกมาจากคุก เฮ้ย โรงจอดรถจริงด้วย มีรถตำรวจอยู่ อุ้ย ตำรวจออกมาอีกต่างหาก เราหยิบน้ำมันมาก่อนนะครับ ให้ตำรวจไปก่อนแล้วก็เติมน้ำมันเข้าไป คือจะบอกว่า พยายามที่จะมาตรงนี้หลายครั้งหลายคราแล้ว เพราะฉะนั้นรอบนี้เราจะต้องไม่พลาดเด็ดขาด
Great, there's gas in the canister.
เออ เติมน้ำมันเข้าไป อี ทำไมไม่เทใส่แบบใส่ถังน้ำมันนะ เทใส่หน้ารถอย่างเงี้ย นี่เปิดได้โอเค อุ๊ยตรงนี้อันตรายมากเลยอะทุกคนไม่มีที่แอบอะ คือแจงจะบอกว่า แจงจะอ่านแบบเอกสารแต่ละอย่างก็กลัวตำรวจมาเพราะว่าถ้ามาเนี่ยเราโดนจับแล้วเราแบบน่าจะพลาดไปเลยนะ ตรงนี้มีรหัสผ่านหนึ่งสองสี่ศูนย์ เพราะว่าการที่เราจะต้องออกเนี่ยมันจะไม่สามารถแบบใช้น้ำมันได้อย่างเดียวนะคะทุกคนมันจะต้องมีแบบของบางอย่างด้วย เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว อะไรนะสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดโอเค สองอุ้ยตำรวจมาปะเนี่ย โอ้ไอ้บ้าอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะอย่านะ มาไหม ไม่มาว่ะ โอเค ปิดประตูก่อนปุ๊บ เอ๊ะ ยังไงจะมาไหมหรือยังไง สอง เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยกุญแจรถมาแล้วจ้า เจอกันครับคุณตำรวจ วู้ เย้ วู้ ในที่สุดนะคะเราก็สามารถออกจากคุกนรกแห่งนี้ได้เป็นไงทุกคนและนี่นะคะก็คือวิธีการหลบหนีแบบขับรถตำรวจหนีออกมาเลยนะคะแรงมากเอาเป็นว่านะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะเวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะไม่พลาดกันนะคะ Schoolboy Runaway เนี่ยยังมีอีกหลายด่านเลยนะที่เรายังไม่เคยไปใครอยากดูเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะเดี๋ยวแจงจะมาเล่นให้ดูนะสำหรับครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไอ้ตำรวจโง่แกจับฉันไม่ได้หรอกอย่าให้แกพลาดก็แล้วกันจ้ะ <laughs>